สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินข้าวเช้านำกันเด้อค่ะ กินข้าวเช้ากับลูกๆหลานๆ มื้อนี้ อาหารพื้นๆบ้านของบ้านเฮานี่ค่ะ นี่ มีป่น มีป่นก็มีผัก มีบักเขือ บักสมอ มะระขี้นกนะคะ
หมุนออกเลย
ก็มีแกงเห็ดเผิ้ง แกงเห็ดปวก มากินนำกันเด้อค่ะ นี่ มะระกินกับป่น กับบักสมอ บักสมอบ้านเฮาค่ะ ก็สิมีแกงเห็ดเผิ้ง แกงเห็ดปวก
ตอนนั้น
ค่ะ
ตอนไปนากับย่า จอดรถข้าง
เป็น
ข้างเห็ดตัวนี้
อบไส้กรอก
เนาะ
ป่นปลาดุกค่ะ แล้วก็อูปลาน้อย หมกปลาน้อยค่ะ แล้วก็ทอดปลาซิว มากินนำกันเด้อค่ะ นี่ลูกหลานมากินนำอาหารเช้า มีทั้งข้าวเหนียว มีทั้งข้าวเจ้า แล้วแต่ผู้ชอบ อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ มื้อนี้กินป่นกินแจ่วไป
วันเกิดก็อวยพรกันไป
อบไส้กรอกก็อร่อยเลยค่ะ อบไส้กรอกของอีสานเฮา
14 ธันวา
แซ่บๆค่ะ
ไปใส่
มากินนำกันเด้อค่ะ
วันเกิดหลวงพ่อ
น้องนุ่นเบิดไปสองจานเลย เพิ่นแซ่บค่ะ
เขาไปนั่งเพื่อนสั่งก็คืนใช่ไหม
กินไปนำ คุยกันไปนำ สนุกสนาน
ดีๆ ของพอ ไปแล้วบ่
ของอีสานบ้านเฮา
มันเป็นหยังดอก เดี๋ยวโอนเงินไปทำบุญนำดอก
ใจบ่สู้หนาวเลย
เออ บ่สู้ มันหนาวโหด
ขนาดเป็นตอนใจบุญเลยพี่เกือบบ่อยากอาบน้ำ
บ่ได้เกือบ
มากิน มากินค่ะ
อาบอยู่เด้อ
มีแต่ของมีประโยชน์ทั้งนั้น
เออเนาะ
อาหารบ่เลิศรสคือบ้านเพิ่น
เช็ดหัวลงไปอาบน้ำกันแล้วอี
อาหารพื้นบ้าน
ได้นอน
มะระขี้นกนี่ก็ยังนำบ้านเฮานี่เด้อค่ะ นี่
สั่นโดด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 ใส่
ไส้กรอกก็อบเอาค่ะ แถวบ้านเราทำป่น
เครื่องปั้นออกอุ่นทุกห้องที่ล่ะ
สาธุเลย
ทอดปลากรอบน้อย
สิไปสุปีเลย
แล้วก็ข่าอ่อน
หนาวปานใดก็ไป
ข่าอ่อนกับป่น ขาดผักบ่ได้ ผักมีประโยชน์ มา มา มากินกัน ช่วงนี้สมอกำลังออกลูก สมอมะระ
ลองไหมเห็ดผึ้ง
อยู่นำต้นนำไร่นำนาเฮาเก็บมาค่ะ
เห็ดผึ้งลองไหม
กินมาเป็นไหม กินแล้ว
กินมาเป็นคือกันแต่อยากลองดู
ลูกสมอ ทางอีสานก็บักสมมอ บักสมมอ นี่ทำให้กินได้
มันนุ่ม
ทำให้กินข้าวได้
เหมือนคล้ายๆเห็ดฟางเลยอะ
อร่อย จะมีรสเปรี้ยว เวลา
มาน้องนุ่น
กินเสร็จแล้วไปกินน้ำนี่ก็จะ หวาน
พระที่เขาอยู่โคราชเขาชื่ออะไร โอ้เขาเคยอยู่โคราช
ทำให้เจริญอาหาร
จำได้
พระอาจารย์เหลิมหรือเปล่า
บักสมมอ
เออเลิมเหรอ
เหลิมหรือโลดคะ
บักสมอ
เรา
เลิมโลด
ต้องกินอีกรอบหนึ่ง
โลดโลดพอจำได้อยู่
มาค่ะ มากินนำกันนำลูกนำหลาน
อาจารย์เหลิมเขาจำพรรษาอยู่ด้วยวะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออยู่ตอนนี้ก็อยู่ภูทับช้างด้วยกันใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ น่าจะ
จำพรรษารถไปเชียงใหม่เหรอ
มาเด้อจ้า
ใช่ค่ะ
มาเด้อจ้า
รถสักยันต์เต็มเลย
น้องนุ่นแฮ่งกินหลาย ของชอบของน้องนุ่น
ทานค่ะ
โอ้
หลงเหลิมนี่
ไอโอ
คนผอมคนผอมหรือคนอ้วนนะ
ค่ะนี่
เออ
คนอ้วนปะ
น่าจะ
เหลิมอ้วนดิ
มากินด้วยกัน
ผอมขาว
หลงโหลดหลงโหลด
ไม่คือคู่กันนะคืออ้วนกับโลด
อาหารเช้า
ใช่
โลดโลดได้กว่า
ที่จะ
อ๋อหลงโหลดหน่อยกว่า
อืม
หลงเหลิมใหญ่กว่า
แมน
ค่ะ
อ๋อหลงเหลิมที่เราบอกเป็นนะ
เออไอโอ
สำหรับคลิปนี้ก็ กินข้าวเช้าด้วยกันนะคะ
ไอ้นี่จะไอ้นี่มาจากไหนวะ
ลืมซื้อเรานะเราคือกันกับนิสัยก็คือกันพอ
กับลูกๆหลานๆด้วยกัน
คือกัน
ตอนเช้าค่ะ
ไอโอไอมวย
สวัสดีค่ะ
พอ